โอ้ยตอนนี้แล้วครับ เรากลับมาบ้านของเรานะครับ เรากลับมาบ้านของเรานะครับ เรากลับมาบ้านของเราแล้วนะครับ อันนี้คือบ้านของเรานะครับ เฮ้ย ใครเนี่ย
กูคือตัวอย่างที่เขาสิงเพื่อนมึงและกูจะจัดการมึง
ซ่อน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 ที่ใต้ดิน
ภารกิจของเจ้าเลยคือหาภารกิจของเจ้าเลยคือรอของเพื่อนเจ้าที่แตกสลายก็จะให้คำแนะนำเจ้าในการเป็นปริศนาของใคร มีอะไรถามกูไหมไอ้บอส
และพวกมึงจะออกจากบ้านกูไปได้ยัง
ไอ้หมอต้องไม่ออกจากบ้านดีๆกูจะโดนเพราะว่ามันอยู่สิ่งที่น่ากูรู้แล้วถ้ามึงไปเอาผมสมยาที่กูบอกมันซะ
โอเค
ไม่บอกแล้วก็หรอกเพราะมันเป็นลางร้ายนะกูรู้ แต่กูว่าบอกไปคำตรงข้ามมันก็เป็นสถานทายกัน สิ่งที่อยู่หน้าทีวีของมึง
นี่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 
ประกอบไปด้วยสีม่วงสีชมพู มันคืออะไรจงหามาซะ
สีม่วง สีชมพูนี่ไง นี่ไง ครบไหม โอเค
หน้าทีวีมึงอะ
หน้าทีวี สีม่วงสีชมพูเหรอ อีสองตัวบาทนี้ไหม
ใช่ ใช่แล้วรายการมือก็ต้องเป็นลงไปรายการมือใช่ชอบสีชมพูอะไรคนอะไรกัน
เอายาดมกูมาทำด้วยเหรอวะเนี่ย
มึงไม่ต้องสนใจหรอกวัด
ยาดมจ่าป่วยเซียน คนเรียคนเรียเสร็จแล้วทำไงต่อ
ไอ้ด้ามันจะมาอีกแค่นี้มึงสอดซะ
โอเค นอนเตียง
ดอนมันจะทำหลวงไม่ได้ วิธีแล้วก็คือหาอะไรคุมร่างก่อน
หาอะไรมาคุมร่างเหรอ
ใช่
นี่ไง มาพอดีเลย โอ้โห เหมือนเซตฉากไปแล้ว คุม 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 วันผีบ้า ผีบ้า มันมาดูเฉยๆ เหมือนผีบ้า
ไปแล้วเป็นแต่ของไทยที่สอง
คืออะไรเหรอ
เป็นของใช้
เป็นของใช้ กรรไกรปะ
ไม่ใช่ ชิ้นใหญ่ แล้วไม่แหลมปะ
แหลมแหลม
เช็คแช็คขี้เขี้ยว ใครกินข้าวดู ใครกินข้าวอยู่เรื่องเดี๋ยวมาดูช่องนี้ตอนกินข้าว
ใช่
ใช่ อันนี้แหละ
อ่ะ ใส่ส่วนผสม
สาม
คนเลย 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 ผีบ้าเข้าห้องน้ำ ผีบ้าเข้าห้องน้ำ เฮ้ย ไปไหนอะ
ส่วนผสมอันที่สามอย่างสุดท้าย
โอ้ยเชี่ย
มึงจะได้ยาสูบแรกมาให้ดมยาสูบแรกที่เป็นคนเล็กยาสูบที่สอง
คือคำใบ้
เอาไปใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
ใช้นมใช้ทาในหลอดเดียวกันเนาะยาดม
สโลแกน
ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
ใช่
ไม่ต้องยาหม่องไม่ก็ยาดมอ่ะ
เป็นหลอด
อื้อหือเป็นหลอดหลอดซะด้วยแถวนี้มีไหมนี่ไง ดมดีด้วยนะ
มันพวกมึงเหรอ
นี่กูใส่ไปแล้วไม่เหรอเออ
เออมึงก็คนเลยคนเลยสิ
คนเลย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 เลยโอเคแล้วให้ไงต่อ
หรือการดูดิดมยาสูบให้ตั้งการดูดิให้ดมยาสูบที่สองมา
นี่ไง
ได้ยาสูบแรกแล้ว
เออผ้าคลุมเคียวจูโร่จับไว้ดีนะนี่มันสมบัติล้ำชาติเลยนะอ้าวบอกห้านี่ไหมลูกอีโน่แตก
แต่ว่าผมเขียนจุโร่ไป
ผ้าคลุมเคียวจูโร่
อันที่สองก็ว่าเดินได้หิวข้าวหิวน้ำหิวข้าวหิวน้ำแล้วก็ปวด
โอเค
เมื่อกี้ข้าวกินได้เดี๋ยวกันตุย
กินข้าวกินข้าวกินข้าวไอ้นั่งมาแล้วไอ้นั่งมาแล้ว
อะไรดีวะ
มันไปไหนแล้วเชะรูปปั้นเรามานั่งรูปปั้นเรามานั่งกินขนม
เหลือยาสุดท้ายสิ่งที่กูแดกกูแต่กูไม่บอกยี่ห้อ
นี่ไงพวกนี้ได้แล้วนะแต่แบ่งกันกินเรื่องของพวกเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเพื่อนกินไปหากิน
เยอะแยะเลยอ่ะว่าที่แล้วข้าวเย็นเนี่ยข้าว
อันนี้ใบคำใบอันนี้คำใบแต่เมื่อไปใส่ไปแล้วจะได้เพื่อไปใส่ไปแล้วมาให้มึงอีกทียาตัวที่ใส่มาไม่หายไปเอง
ไปแม่ไปแต่ที่ลูกนะ
รอแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม เรากำลังกินข้าวกันอยู่
กินข้างนอกแล้วรู้
อะไรรู้อะไรรู้บอกแล้วว่า
เฮ้ย
เราไม่เสียที่ตกใจมากป้ากันนะครับ
เอาไป
แล้วไงตัวอะไรมันไม่ได้วิ่งหนีออกจากบ้าน
อู้
ปิดฉาก EP 2
ปิดฉาก EP 2ขอบคุณครับ